แมตช์ล่าสุดนี้ชนะโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้างมาด้วยสกอร์2-1สำหรับทีมโรงเรียนบ้านดอนกลอยครับ พิชชาภาพุ่งเข้าไป
เย้ย
ลูกนี้ ยัง
สวย
ไม่มีจังหวะครับ ยังไม่ถึง สุพิญญาดีครับ ลูกนี้ลองลอกดึงสุชาดาสับดู ไม่ ต้องยื้อต้อง แย่งไม่ยังไม่มีจังหวะครับ เปลี่ยนไรนี่สุชาดา เคาะคืน นี่จุดนี้ดอนกลอยกับชมพูเนี่ย แถบขาวนิด ลูกนี้ยังหาช่องหาเรียมหาลายลูกนี้แม่ใบเข้าซองพอดีพอดีครับ
น้ำตาลเก่งมาก
เปิดบอลขึ้น ตุนใหม่หาช่องใหม่ว่างั้น ยังพริ้วยังนรินทิพย์ ให้
ยาวเลยหวาน
ว่าต้อง ให้ดีที่สุดว่างั้น กำลังสร้างไปแล้วก็2 ใบครับถ้วยรางวัลเกียรติยศ ประถมหญิงแล้วก็มัธยมชายครับ ลูกนี้โดนสวนกลับลูกนี้ก็ ยังไม่มีอะไรครับ ลูกนี้ ยังไม่ถึงดีครับ หวังอีกทีหนึ่ง
เนี่ยมึงโอ้ยมะนาวมะนาวมืน
เห็นจุดพลุอยู่กับที่สุชาดาเติม
โอ้ยมะนาวล่มละบัด ล่มเองความนี้ลูกเอ้ย
ขึ้นมา
เออมันเจ็บขานั่น
ลูกตกแม่ จังหวะสุดท้ายเนี่ย
มะนาว เจ็บ
โอ้กว่าจะขึ้นมาได้ครับ
มะนาวมันเจ็บน่ะ
ลอยครับ
อ้าวไอ้เกลลุย
วิภาวีก็แม่พลาดไปนิดเดียวครับ
มาแข็งมา
ตอนเหนือเขาใต้ แหม หนูรู้ทางว่างั้นสุชาดา ล็อก ให้ลูกดีสวยครับ
เตะวืด
จังหวะจะสับโอ้ไม่มีจังหวะครับ
อ้าวตุ๊กตา
ถือว่า
มีแต่เขาเลยนะนั่นน่ะ
ยังโต้ได้ครับ นี่จังหวะนี้ดูริมเส้นนี่มันจะมีเส้น ลู่วิ่งเมื่อเช้านี้นะ ดูเส้นสุดท้ายว่างั้น หนุนบอลขึ้นมาใหม่ครับ
มีแต่เขาเลยเอ้ยหวาน
แหมไม่โดนนะลูกนี้
แพ้ ผู้ใดวะ
กัญจราภา แหมจังหวะให้ดี เล่นลำบากว่างั้น หนุนขึ้นมาใหม่ครับ
เอามาแข่งเอามาลูก
หนุนขึ้นมาวิภาวี ดู
นังเกลล่มละบานลูกขึ้น
การประทานเราสู้ไม่ได้ครับ
มาแข่งเอามาลูกเอามาแข่ง
สวยครับลูกนี้ จังหวะสุดท้ายก็ยังไปไม่ได้ครับ ชุดดำล้วนนี่ จากค้อเหนือค้อใต้ดอนกลางครับ เป็นลูกฟรีคลิกระยะนี้ ไปเข้าซองพอดีพอดีครับ
เก่งมากน้ำตาลเก่งมาก
จุดลุกขึ้นมาใหม่ครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมแมตช์แรกในแมตช์สะสมแต้มเนี่ย ถือว่าเต็มแบ็คระวังกัน
เร็ว
ตันใส่ขึ้นมาให้สุชาดาก็ ยังเก็บไม่ได้ครับ สกอร์จะน้อยมากครับ มันกดระยะไกลครับความแรงก็ ไม่มีครับ หนุนบอลขึ้นไปใหม่ครับ โฉบขึ้นมา ยังกัดกันอยู่สุชาแม่
เก่งมากลูก
ช้าครับลูกนี้ สุชาดาอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้จิ้มมา แม่ให้สุชาดาเองครับทันไม่ทันลูกนี้ ยังทันอยู่ แม่ ยัง แม่ลูกนี้ไหล จังหวะลุกของ ค้อเหนือค้อใต้ดอนกลางนี่หวังผลเลยทีเดียว ยังยื้อยังแย่ง
เขาชอบของแบรนด์เนม
ยังได้ครับ
หลุยส์วิกตอง
ตอนนี้ท่านผู้ชมแขกท่านผู้เกียรติท่านผู้ปกครองก็ชมอยู่ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ
ไอ้ปล่อยเนี่ยบัด ปล่อยกะขาเง่าพอถือ
ไปท้ายเกมครับ
เออ
เป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับมัธยมหญิง คู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างโรงเรียนบ้านดอนกลอยอยู่ในชุดเสื้อสีชมพู
นั่นละน่ารักมากๆเลย
พบกับโรงเรียนบ้านค้อเหนือค้อใต้ดอนกลาง
ยอด
อยู่ในชุดเสื้อสีดำนะครับ ตรงนี้
เธอไม่มีใครเลยได้ไหม
จะแตกต่างจากผู้เล่น สุชาดาครับ
โอ้ยาวนานมากช็อตนี้
กลอยก็ชนะไปด้วยสกอร์ 6 ประตูต่อ 5 นะคะ เป็นแชมป์ฟุตบอลมัธยมหญิงในกีฬาตำบลค้อเหนือค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ฟุตบอลคู่ปิดสนามกันเลยนะคะ
ระหว่างโรงเรียนบ้าน ดอนกลอยพบกับโรงเรียนบ้าน ค้อเหนือค้อใต้ดอนกลาง ครับ ขอบคุณคณะกรรมการนะครับ วันนี้ทำหน้าที่เต็มที่เลยครับผม คุณครูทวีสายเพชรคุณครู เสกสรรธรรมบุตรนะครับและคุณครูจากโรงเรียนบ้าน ผือเหมือนม่วงพัฒนานะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับ สนุกสนานนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ คู่ต่อไปครับ ลงสนามเลยครับ ประถมชาย คู่ปิดสนาม คู่เอกคู่ชิงชนะเลิศ เสียงสัญญาณนกหวีดจากคณะกรรมการตัด